สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มีแอปมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าแอปนี้นะทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่ครับ คือแอปนะครับ ความสามารถของแอปนี้นะครับ ก็คือทำภาพนิ่งนะครับ ให้เคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ แอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ หรือว่าใครที่ใช้ระบบ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ อันนี้ของผมใช้ iOS เนาะ ใช้ iPhone นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ App Store นะครับ เพื่อไปทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ มาสร้างภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวได้นะครับ พิมพ์คำว่านะครับ myheritage นะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ myheritage นะครับ นี่อันนี้อันแรกเลยนะครับ แตะเข้าไปครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ สีส้มแล้วก็มีเหมือนรูปต้นไม้อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ข้อดีก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมนึกยังไงก็ไม่รู้นะครับ คิดถึงนะครับ คุณพ่อที่เสียไปแล้วนะครับ ก็เลยเอารูปคุณพ่อเนี่ยมาทำนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ได้อย่างที่ได้อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ Sign up for free นะครับ ก็คือลงชื่อเข้าใช้ฟรีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Facebook หรือ Google นะครับ หรือ Apple อะไรเงี้ยนะครับ ในเฉพาะของ Apple ก็จะมีตัวนี้ให้เลือกนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Facebook แล้วกันนะครับ อันแรกนะครับ ผมก็แตะไป จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เลือกดำเนินการต่อได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง กดตกลงครับ กด Got it นะครับ กดอนุญาตนะครับ วิธีการทำภาพนิ่งนะครับ ให้เคลื่อนไหวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะมาตรงนี้ครับ Photo นะครับ แตะมาที่คำว่า Photo นะครับ แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือภาพที่ผมทำการอัปโหลดนะครับ เข้ามาในแอปนะครับ แล้วก่อนหน้านี้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามานะครับ โดยการที่กดไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่า add photo นะครับ ให้เลือกอันแรกนี้นะครับ add photo นะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็อนุญาตนะครับ อนุญาตให้เขาเข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับ ก็กดอนุญาตเลยนะครับ ทีนี้ก็ผมจะเลือกรูปคุณพ่อเนี่ยนะครับ ก็แตะไปนะครับหนึ่งทีแล้วก็กด next ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดอัปโหลดตรงนี้สีส้มนะครับ ด้านบนมุมขวานะครับอรอสักครู่หนึ่งนะครับ รูปภาพที่เราทำการอัปโหลดนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในอัลบั้มของตัวแอปนะครับ จากนั้นก็แตะไปที่รูปภาพที่เราต้องการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็แตะไปเลยนะครับ จากนั้นจะสังเกตเห็นเมนูที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกอันนี้นะครับ ให้เราเลือกอันแรกเลยนะครับ นี่อันนี้นะ ที่เป็นรูปวงกลมแล้วก็มีขีดขีดสามขีดเนี่ยนะครับ แตะไปเลย แล้วก็รอแอปนะครับทำการประมวลผลนะครับ สักครู่หนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับแอปก็จะทำการประมวลผลนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับภาพนิ่งของเราก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับสำหรับก็แอปนี้ก็ดีนะครับ จะได้เห็นแบบว่าเนี่ยอันนี้คือพ่อผมเสียไปแล้วนะครับ ผมก็เอามาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เหมือนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับสังเกตดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่า Animation นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมเลขแปดเนี่ยนะครับ สามารถเลือกนะครับ เราสามารถเลือก character ของรูปภาพได้นะครับ ดูตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ มีถึงสิบ character นะครับ นี่ เราสามารถเลือกได้ก็แตะไปเลย สมมุติว่าผมเอาเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งไม่มีการเคลื่อนไหว อ่า เดี๋ยวผมเลือกเป็นอันที่สามลองดูนะครับ สักครู่นะครับ อ๋อ นี่เป็นแบบที่แปดนะครับ เดี๋ยวเลือกเป็นอันที่สาม ลองดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่า Select Animation นะครับ เขาบอกว่าให้เลือก อันนี้ไม่สามารถเลือกได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เลือกไม่ได้ อันที่เจ็ด อันที่เจ็ดเขาบอกว่าให้เสียตังค์นะครับ ก็เราก็ไม่เสียตังค์นะครับ เราอยากได้ใช้ของฟรีนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไร เอ่อ เพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดแอปที่ผมว่าเนี่ยนะครับ มาใช้ดูนะครับ เผื่อว่า ใครๆที่แบบว่า อยากจะเล่นนะครับ ภาพนิ่งนะครับ เปลี่ยนภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือน เวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ